สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panda in Jail วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวและข้อมูลเกม Total War Pharaoh ในรอบเดือนที่ผ่านมานะครับ จะมีข้อมูลอะไรน่าสนใจบ้างไปรับฟังกันได้เลย ข้อมูลแรก ภาคนี้จะมีระบบใหม่ที่ชื่อว่าระบบ Legacy ซึ่งเป็นการเลือกแนวทางการเล่นของผู้เล่น Legacy แต่ละอันก็จะได้ระบบพิเศษกับเงื่อนไขการจบเกมแตกต่างกันออกไปครับ เมื่อเลือกไปแล้วก็จะไม่สามารถเปลี่ยนได้อีก ถ้าอยากจะเปลี่ยน Legacy ก็คือต้องเริ่มใหม่สถานเดียว ซึ่งระบบนี้น่าจะช่วยเพิ่ม Replayability ทำให้ผู้เล่นอยากจะกลับมาเล่นภาคนี้ซ้ำมากขึ้นครับ ฝ่ายอียิปต์ก็จะมี Legacy ให้เลือกทั้งหมด สี่ สายด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง Conqueror สายผู้พิชิต ก็จะเป็นเน้นขยายดินแดนเหมือนกับ Total War ภาคที่ผ่านๆมาครับ แต่ก็จะเพิ่มความซับซ้อนมากขึ้น เพราะว่าจะมีการระบุเมืองเป้าหมายที่จะต้องไปยึด แล้วก็จะมีค่าความขัดแย้งกับคนพื้นเมือง แล้วก็การก่อวินาศกรรมด้วยครับ สอง Merchant หรือสายพ่อค้า สายนี้จะเน้นทำการค้าขาย เราสามารถแต่งตั้งกองคาราวานให้นำทรัพยากรที่เราผลิตไปขายยังดินแดนต่างๆได้ ทำการตรวจสอบ demand supply ของตลาด แล้วก็กอบโกยเงินเข้ากระเป๋าตัวเองครับ แถมยังเพิ่มความสัมพันธ์ทางการทูตได้ด้วย สาม สาย Heretic หรือว่าสายลัทธิ เราสามารถนำเทพเจ้าสององค์มาฟิวชั่นกลายเป็นเทพองค์ใหม่ได้ แล้วเราก็สร้างลัทธิขึ้นมาเพื่อบูชาเทพองค์นี้ โดยเฉพาะ เผยแพร่หลักคำสอน หาคนเข้าลัทธิเพิ่ม แล้วก็ปลุกปั้นเทพองค์นี้ให้กลายเป็นเทพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกครับ สี่ สาย Builder หรือว่าสายก่อสร้าง สายนี้เราสามารถสร้างสิ่งก่อสร้าง Wonder หรือสิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์นะครับ ได้ตามจุดตั้งป้อมพิเศษบนแผนที่ ไม่ว่าจะเป็นพีระมิด เทวรูปยักษ์ สวนลอย หรือว่าอื่นๆครับ การสร้าง Wonder เนี่ยต้องใช้เวลาแรงงานและทรัพยากรจำนวนมาก แต่โบนัสที่ได้ก็ถือว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนครับ ต่อมาจะเป็นข้อมูลระบบพิเศษและยูนิตพิเศษของฝ่ายอียิปต์ทั้งสี่ฝ่ายนะครับ ฝ่ายแรกคือราเมเซส เป็นตัวละครสไตล์นักรบ เขาแล้วก็บริการดสามารถเลือกใช้อาวุธได้ทุกประเภทเลยครับ ทหารของเขาแม้จะมีจำนวนน้อย แต่ก็แข็งแกร่ง และก็ว่องไวกว่าทหารทั่วไป แล้วเขาก็ยังเชี่ยวชาญเรื่องการเมืองด้วย ทำให้เขาสามารถกดใช้คำสั่งในระบบสภาได้สองครั้งต่อ turn ในขณะที่ฝ่ายอื่นน่ะกดได้แค่หนึ่งครั้งต่อ turn unit พิเศษของเขาก็จะเป็นทหาร elite อย่างหน่วยเมดเจหรือว่าเชอร์เดน ที่มีจำนวนน้อยแต่ก็แข็งแกร่งมาก สามารถรบได้ในทุกสถานการณ์ บางตัวยังมี skill พิเศษอย่าง Underdog ที่ทำให้เก่งขึ้นเวลาสู้กับ unit ศัตรูหลายๆกองพร้อมกันด้วยครับ ฝ่ายที่สองเซติ เป็นตัวละครสไตล์คนบ้าสงคราม อันนี้จะต่างกับราเมเซสตรงที่เขาไม่สนใจเรื่องการเมืองเลยครับ มุ่งแต่รบอย่างเดียว ยังดีที่เขาเริ่มต้นมาเป็นพันธมิตรกับทาวเซต ที่คอยช่วยสนับสนุนเขาด้านนี้อยู่ เริ่มต้นมาเขาจะมีกองทัพที่ใหญ่มาก และอยู่ใกล้แหล่งทรัพยากรครบทั้งห้าอย่าง ทำให้ขยายตัวได้ไว unit พิเศษของเขาก็จะเป็นทหาร elite ที่มาพร้อม skill แปลกๆ อย่าง Head Headless Charger ทำให้ถ้าพวกมันเห็นตัวศัตรูอะครับ มันก็จะติดบ้าคลั่ง แล้วก็วิ่งชาร์จใส่ทันที โดยไม่สนใจคำสั่งของผู้เล่นเลย แล้วก็ฝ่ายนี้จะเน้นทหารเกณฑ์เยอะกว่าปกติด้วย ทหารเกณฑ์ของฝ่ายนี้จะมาพร้อม skill Expendable ทำให้แม้ว่ามันจะตายหรือว่าแตกทัพหนี ก็จะไม่ส่งผลต่อค่ากำลังใจของทหารหน่วยอื่นครับ ฝ่ายที่สามทาวเซต เป็นตัวละครสไตล์นักเศรษฐศาสตร์ เริ่มต้นมาเธอจะมีพันธมิตรเป็นเซติ ซึ่งจะช่วยสนับสนุนเธอในด้านการรบ ส่วนเธอนั้นจะเน้นผลิตทรัพยากรเป็นหลักครับ ด้วย buff และสิ่งก่อสร้างพิเศษทำให้เธอสามารถปั๊มทรัพยากรได้รวดเร็วกว่าฝ่ายอื่นมาก แถมยังสามารถเข้าถึงดินแดนแถบแม่น้ำไนล์ได้ไวกว่าใครเพื่อนด้วย ทำให้เดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวก และก็สามารถเล่นเกมโถมใส่ฝ่ายอื่นๆได้ด้วย unit พิเศษของเธอก็จะมีหน่วย Queen Guard ทหารราบ elite ที่เชี่ยวชาญด้านการตั้งรับ แล้วก็จะมีรถศึกพิเศษให้เลือกใช้หลายแบบ แล้วก็เนื่องจากเธอผลิตทรัพยากรได้เยอะมากครับทำให้มีพอไปสร้างกองทัพรถศึกล้วนๆได้เลย ฝ่ายที่สี่แอมเมสเมส เป็นตัวละครสไตล์นายทุน เขามีจุดเกิดอยู่ในดินแดนทางใต้ที่เต็มไปด้วยเหมืองทองคำ แต่ก็ปกครองได้ยากเพราะว่ามีชนพื้นเมืองอย่างชาวนูเบียแล้วก็ชาวคุชอาศัยอยู่แถบนั้นเยอะ ผู้เล่นก็ต้องเลือกว่าจะผูกมิตรหรือว่าหรือว่าปราบปรามชนพื้นเมืองเหล่านี้ครับ ซึ่งผลดีและผลเสียที่ได้รับก็จะแตกต่างกันไปตามการการตัดสินใจของเรา unit พิเศษของเขาจะเป็นพลธนูชนพื้นเมืองของคุช นูเบีย และก็ทาเซติ ซึ่งจะมีระยะยิงที่ไกลกว่าปกติ และก็พลังทำลายล้างที่สูงกว่าครับ นอกจากนี้เกมภาคนี้ยังได้นำระบบ Regional Unit หรือว่า unit ท้องถิ่นกลับมาด้วย หลังจากหายไปนานตั้งแต่ภาคโรมสอง ทำให้ดินแดนแต่ละแห่งจะมี unit ให้จ้างแตกต่างกันออกไป เช่น แถบชายแดนคานาอัล ก็จะมีกลุ่มทหารอาสาซีไนและก็เลดเจนนุ ซึ่งเป็น unit เกราะกลางที่โจมตีเจาะเกราะแรง ดินแดนแถบ Lower Egypt ก็จะก็จะมี unit หลากหลายแบบคละๆกันไปครับ มีจุดเด่นคือจำนวนอาหารที่เยอะกว่าชาวบ้านเขา แล้วก็ทนต่อความร้อน ดินแดนแถบ Upper Unit ก็จะมี unit เกราะกลางที่เน้นไปทางด้านการป้องกัน แล้วก็การวิ่งตีกระหน่ำศัตรู ทะเลทรายฝั่งตะวันตกก็จะมี unit ของพวกชนเผ่าลิเบีย แล้วก็ชนเผ่าทะเลทรายทั้งหลาย พวกนี้ก็จะทนทานต่อความร้อนสูง แล้วก็พายุทรายในฉากต่อสู้ด้วย แถมยังเดินผ่านทะเลทรายไม่ติด attrition ด้วยครับ ดินแดนแถบนูเบียก็จะมี unit ชนเผ่าคุช แล้วก็นูเบีย ที่เก่งกาจด้านธนู และก็มีจำนวนทหารมากกว่าปกติ และก็สุดท้ายก็คือฟาโรห์ elite หรือว่าพวกองครักษ์ฟาโรห์ครับ unit elite ขั้นสูงสุดที่จะสร้างได้ก็ต่อเมื่อขึ้นเป็นฟาโรห์แล้วเท่านั้น แข็งแกร่งมากแม้ว่าจะมีจำนวนแค่หยิบมือเดียว สุดท้ายก็จะเป็นเกร็ดข้อมูลสำคัญที่ขอรวบยอดมารวมกันไว้ท้ายคลิปนะครับ อย่างแรกคือระบบระบบ Civil War ภาคนี้ ใครๆก็สามารถกดเข้าร่วมได้ แล้วมันจะกลายเป็นการต่อสู้แบบตะลุมบอนครับ Royal Rumble เมื่อกดไปแล้วอ่ะ จะมีเวลา สิบห้า turn ในการปั๊มค่า Legitimacy ให้ได้มากที่สุด เมื่อหมดเวลาใครที่ Legitimacy สูงที่สุดก็จะได้ขึ้นเป็นฟาโรห์หรือว่าราชาฮิตไตครับ แต่ถ้ามีคนมากดเข้าร่วมเพิ่มอ่ะ ระยะเวลา Civil War ก็จะยืดยาวออกไปเรื่อยๆ ต่อมาคือระบบบูชาเทพภาคนี้ เริ่มเกมมาเราจะไม่ได้รู้จักเทพทุกองค์นะครับ ถ้าเราอยากจะปลดล็อกเทพที่องค์องค์ที่เรายังไม่รู้จักอ่ะ ก็ต้องไปยึดเมืองที่มีลัทธิเทพองค์นี้อยู่ หรือว่าจับมือเป็นพันธมิตรกับฝ่ายที่รู้จักเทพองค์นี้อยู่แล้ว แล้วเราถึงจะสามารถปลดล็อกเทพองค์นี้มาบูชาได้ครับ เทพแต่ละองค์อ่ะมันจะมีเกรดบูชาสามระดับ เกรดจะเพิ่มมากขึ้นจากการสร้างวิหาร การสวดมนต์ขอพร หรือว่าการแต่งตั้งแม่ทัพอ่ะให้ถวายตัวรับใช้เทพครับ buff ที่ได้จากเทพจะดีขึ้นเรื่อยๆตามระดับเกรดที่สูงขึ้น แต่ว่าภาคเนี้ยคุณจะสามารถบูชาเทพได้ในจำนวนจำกัดไม่เหมือนภาคทอย ตอนเริ่มเกมอ่ะจะสามารถเลือกบูชาเทพได้แค่องค์เดียวเท่านั้น ถ้าอยากเปลี่ยนองค์อ่ะเกมก็จะบังคับให้เราจ่ายเงินครับเพื่อ convert วิหารทั้งหมดอ่ะของเทพองค์เก่าให้กลายเป็นวิหารเทพองค์ใหม่ ส่วนแม่ทัพที่ถวายตัวรับใช้เทพองค์เก่าไปแล้วอ่ะพอเราเปลี่ยนเทพใช่ไหมก็จะเกิดความไม่พอใจด้วย ต่อมาคือภาคนี้ได้นำระบบป้อมหรือว่า outpost อ่ะจากสมัยภาค Empire กลับมาแล้ว แต่ละดินแดนครับตอนนี้จะมีจุดให้ตั้งป้อมอยู่ ป้อมที่สร้างไปอ่ะมันจะโชว์ให้เห็นบนแผนที่แคมเปญด้วยนะทำให้ดินแดนของเราอ่ะดูมีอะไรมากขึ้นนอกจากเมืองเล็กเมืองใหญ่ ป้อมจะมีทั้งหมดสี่ประเภท ได้แก่ป้อมทหาร ป้อมนักปกครอง ป้อมเศรษฐกิจ และก็ป้อมทางศาสนาครับ แต่ละประเภทก็จะมีสิ่งก่อสร้างแยกย่อยลงไปอีก บางอารยธรรมก็จะมีป้อมพิเศษของตัวเองด้วย เช่น ป้อมทหารของอียิปต์ที่เราสามารถทิ้ง unit ไว้ที่ป้อมได้ แล้วถ้ามีเมืองใกล้ๆอ่ะโดนศัตรูบุก ทหารในป้อมก็จะไปเป็นกำลังเสริมให้แก่เมืองนั้นครับ ต่อมาล่ะ ระบบประชากรในภาคนี้จะถูกเรียกว่าแรงงานหรือว่า workforce ซึ่งต้องนำไปใช้ในการสร้างหรืออัปเกรดสิ่งก่อสร้าง ถ้ามีแรงงานว่างงานมากเกินไป ก็จะทำให้ Public Order ลดลงครับ แต่ว่ามันจะไปช่วยเพิ่มสล็อตในการสร้าง unit ใหม่ให้เยอะขึ้นแทนด้วย ต่อมาคือระบบเกราะภาคระบบเกราะแบบใหม่ของภาคนี้ ที่ความทนทานจะลดลงเรื่อยๆ เมื่อถูกโจมตี เพราะว่าทีมงานต้องการแสดงให้เห็นว่าเกราะสำริดตามประวัติศาสตร์จริงมันห่วยแค่ไหน แล้วก็ต้องการ nerf ฝ่ายฮิตไทด้วยครับ ที่มีแต่ unit เกราะหนัก ไม่ให้เก่งเกินไป อาวุธแต่ละอย่างอ่ะ ในเกมเนี่ยจะทำลายเกราะได้ไม่เท่ากันนะ อาวุธจำพวกกระบองหรือว่า mace จะทำลายเกราะได้ง่ายกว่าอาวุธประเภทอื่นครับ ต่อมาคือระบบ stance ระบบ stance ภาคนี้ถูกพัฒนาขึ้นโดยอิงมาจากภาคโรมหนึ่งที่ unit ประชิดอ่ะสามารถทำอะไรได้ได้หลายอย่างในการต่อสู้ ไม่ใช่แค่กดคลิกขวาแล้ววิ่งชาร์จใส่กันอ่ะแล้วก็ปล่อยเมาส์ ส่วน push stance นะครับหรือ stance ผลักให้ศัตรูถอยหลัง อันนี้มันจะคำนวณจากค่าน้ำหนักของ unit หรือที่เรียกว่า mass unit เกราะหนักอ่ะสามารถผลัก unit เกราะเบาได้ง่ายกว่า แต่เนื่องจากว่าทั้งสองฝ่ายอ่ะเป็นทหารราบทั้งคู่อ่ะทำให้น้ำหนักตัวไม่ค่อยได้ต่างกันมากเกินไปครับ ระบบนี้เขาจึงค่อนข้างสมดุลอยู่ ต่อมาบอดี้การ์ดแม่ทัพภาคนี้ สามารถเลือกปรับเปลี่ยนอาวุธได้ตามใจชอบ จะให้มันถือธนู ดาบโล่ หอก หรือว่าขี่รถศึกก็ได้ครับ นอกจากบอดี้การ์ดแล้ว แม่ทัพภาคนี้ก็ยังมีให้ custom ได้อีกหลายอย่างด้วย มี item ให้สวมใส่คล้ายภาค Warhammer มี status ให้เลือกอัพได้สามอย่างคล้ายภาค Throne of Britannia และก็มีฉายาให้ปลดล็อกมาใส่ได้สี่อัน คล้ายระบบของเล่าฉง หรือว่าโลติดในภาค Three Kingdoms ครับ แล้วก็สุดท้าย เมืองที่ผลิตทรัพยากรอาหารหรือว่า food ส่วนใหญ่จะอยู่ริมฝั่งแม่น้ำไนล์ตรงกับในประวัติศาสตร์จริงที่แม่น้ำไนล์เป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดของยุคสำริดดังนั้นถ้าอยากสร้างอาหารได้เยอะๆ ก็ต้องก็จำเป็นต้องมายึดดินแดนแถบแม่น้ำไนล์ครับ ไม่ก็ต้องค้าขายซื้ออาหารมา ข้อมูลสำคัญทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ส่วนข้อมูลของฝ่ายฮิตไทแล้วก็คานาอันเนี่ย น่าจะทยอยปล่อยในเดือนถัดไปนะครับ เว้นเดือนที่ต้องโปรโมท ดี แอล ซี ใหม่ภาค Warhammer สาม ก็มารอติดตามชมกันต่อไป สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเยี่ยมนักโทษแล้ว ถ้าอยากช่วยค่าประกันตัวผมอะรบกวนกดไลค์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ